สวัสดีครับ วันนี้ครับ Eating เราก็จะมาทำเมนูง่ายๆนะฮะ พอดีเห็นอยู่ใน YouTube ช่องหนึ่งนะฮะ เป็นข้าวผัด มาม่าเกาหลีนะฮะ อันนี้เป็นสูตรแบบเกาหลีเลย คนเกาหลีทำขายนะฮะ นะ เริ่มกันเลย ก่อนอื่นแล้วก็แน่นอนฮะ เราต้องมีมาม่าเกาหลีครับ ฉีกซองให้เรียบร้อยนะครับ นี่เอาเครื่องปรุงออกมานะฮะ แล้วก็เอามาม่าที่มี ใส่ถุงนะฮะ ใส่ถุง ใส่ถุงครับ ดีๆครับใส่ถุง แล้วเราก็บี้ครับ บี้ ให้แตกฮะ บี้ให้แตก โอ้โห มีสักกระเบือด้วยฮะ อันนี้ไม่ใช่สูตรเกาหลีนะฮะ <laughs> เละพอประมาณ ก็คือเละอ่ะ เหมือนกินมาม่าแห้งอ่ะ ยังไม่เหลือเอามาอีก ได้ แต่ถุงแตกถุงแตก นั่นแหละได้ละ แล้วเทกลับไปใน นี่ เสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็นำน้ำเดือดนะฮะ ต้มน้ำมาฮะ เทใส่ไป แค่ ท่วมเส้นมาม่านะฮะ คือเราจะทำให้เส้นน้ำมันสุกก่อนนะครับ เมนูนี้ง่ายนะ ประมาณนี้ ปิดไว้ โอ้โห ร้อนร้อน นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปผัดข้าวนะครับ แน่นอนเราต้องจุดไฟก่อนนะครับ แล้วก็ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย ประมาณนี้ กำลังดี รอให้น้ำมันร้อนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะผัด ข้าวผัดไข่ของเรา กะข้าวประมาณสัก1ถ้วยนะฮะ เปิดที่ดูดควันนิดนึงนะครับ ได้ ไม่เหม็น พอน้ำมันเราร้อนได้ที่นะฮะ เราก็อุ๊ย เนี่ยร้อนมือจริงด้วยเนี่ย ใส่ไข่ลงไปครับ ซึบนะฮะ ผัด เหมือนข้าวผัดไข่ฮะ ยีครับ มาแล้วครับ แล้วก็ ใส่ข้าวตามไปเลยครับ ข้าว เป็นข้าวหอมมะลิที่เรา ใส่ไว้ในตู้เย็นนะครับ ประมาณหนึ่งถ้วยฮะหนึ่งคนอิ่มฮะ ผัดเลยครับ เราจะไม่ปรุงอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ตามสูตรเป๊ะๆ จากคนเกาหลีที่เขาทำขายกันนะครับ ผัดข้าวให้สุกนิดนึงนะครับ ไหนดูมาม่าสิ เป็นอย่างไรได้ยัง จะรู้ได้ไง ก็ให้มัน
โอ้
นิ่มๆหน่อยนะ ได้นะ อ่ะ ได้แล้วครับ
ต้องผัดอีกนะ
ฮะ
เดี๋ยวต้องผัดไปดีมันก็สุก
โอเค เอามาม่าที่เราต้มไว้นะ ใส่ไปเลยครับ ป้าบเข้าไป รสนี้จะมีเครื่องนะฮะ มีเครื่องอยู่นะ ครับ ให้เข้ากันครับ โห ทำเล่นไปเยอะนะเนี่ย น่ากินเหมือนกันนะ หอมเหมือนกันนะ อ๋อ โยน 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 เอาดี กระจาย กระเด็นกระจาย
เก็บเก็บ เก็บเก็บ
โอ้โห ไง มีสีเหลืองทอง เดี๋ยวเราก็จะมีเครื่องปรุงของ มาม่าเกาหลีฮะ อันนี้ยี่ห้ออะไรเนี่ย ราเมง คิมชิเหรอ นะ เป็นรสชาติอะไรเนี่ย
กิมจิ
รสกิมจิ เป็นรสกิมจิฮะ อ๋อ ยี่ห้อซัมยัง ใช่ไหม
อืมราเมงกิมจิ
ราเมงกิมจิคือเป็นอะไร
รส
เป็นรสมันนะฮะ นี่ Korea กิมจิ flavor เติม เครื่องปรุงที่มีให้ในซองเพียงหนึ่งซองลงไปครับ งานงอกอะจะละลายไหม <laughs> ควรจะต้มไหมเนี่ย เดี๋ยวก็รู้ หอม ข้าวผัดไข่ ผัดจนเครื่องมันนี่ฮะ เดี๋ยวเราลดไฟนิดนึงฮะ จะได้ จริงๆถ้าเราใส่เครื่องตอนต้มน่าจะดีกว่า เราพลาดไปนิดนึงฮะ แต่ว่าก็ได้อยู่ สีเริ่มจะเข้ม โอ้โห ข้างล่างเต็ม <laughs> เริ่มเข้มแล้ว เริ่มเข้มแล้ว ผัดไปเรื่อยครับ จนให้มันคลุกเคล้าเข้ากันนะฮะ โอ้ย หิวข้าวท้องร้อง ได้ละ นะ นี่ เสร็จแล้วครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการจัดจานนะฮะ เดี๋ยวเราจัดแบบสไตล์ที่เขาทำเลยนะฮะ ขั้นตอนการจัดจานนะฮะ เราก็เอาข้าวผัดมาม่าที่เราผัดเสร็จแล้วนะ ใส่ลงมาในกระบอกเนี่ยมาม่าเนี่ยฮะ มาม่าครับ แล้วก็กดแน่นๆหน่อยฮะ ก็พอดีนะ 1ถ้วย เสร็จแล้วฮะ เราก็ทำการคว่ำถ้วยนะ ปั๊บลงไป นั่น ประมาณนี้ฮะ ตกปุ๊บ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  นี่ เป็นไง สวยงามเป็นภูเขาเลย นี่ โธ่ ไม่ธรรมดาเหมือนในคลิปต้นฉบับเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะครับ ว่ารสชาติจะออกมาเป็นอย่างไร ไปเลย นี่ครับ ข้าวผัดมาม่าสไตล์เกาหลีนะฮะ นี่ดูโห ดิสันดิ๊กๆๆเข้ามาหนักกันนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับ นะฮะ ชิมได้เลยนะครับ ตักด้วยช้อนเกาหลีฮะ ฟับเข้าไป คำแรก อ้าว เอาจริงๆก็ คล้ายนี่เหมือนกันนะ ข้าวผัด กิมจิอะนะข้าวกิมจินะแต่จะมีความเค็มกว่าอุ้ยกระเด็นโทษที กระเด็นฮะ มันจะเค็มมาม่านะนิดนึงนะครับแต่ก็อร่อยดีนะ คำที่สองก่อน ได้ครับนี่ครับข้าวผัด มาม่าเกาหลีนะฮะ เมนูง่ายๆสไตล์วันหยุดหรือว่า สไตล์มนุษย์เงินเดือนนะฮะที่อัปเกรดขึ้นมานิดนึงนะฮะก็ไปลองทำทานกันครับสำหรับช่อง Eating ฮะ ใครทำทานแล้วนะก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยฮะว่าเป็นไงอร่อยบ้างไหมอร่อยหรือเปล่า อร่อยจริงๆนะแต่ว่าคุณก็อาจ จะเลือกรสชาติของมาม่ารสอะไรก็ได้นะที่คุณชอบนะฮะมีเยอะแยะมากมายนะฮะ ทางซูเปอร์มาร์เก็ตคุณก็ไปเลือกดูนะครับลองทำทานกันครับวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย